สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับโค้ชมุกนะคะ ก็ มีนักเรียนนะคะ ถามคำถามเข้ามาว่า เวลาทำตกแต่งภาพนะคะ ลบฉากหลังเนี่ยด้วยโปรแกรม Remove Background นะคะ พอเราทำเสร็จแล้ว เราก็ดาวน์โหลดภาพนะคะ ที่ทำการ Remove Background ความละเอียดของภาพเนี่ย มันจะต่ำใช่หรือไม่นะคะ แล้วถ้าเราเนี่ยต้องการที่จะให้ ภาพที่เราดาวน์โหลดมาเนี่ยมีความละเอียดนะคะ สูงเท่าเดิมนะคะ ต้องทำยังไงนะคะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวโค้ชมุกก็จะมาสาธิตให้ดูนะคะว่า การที่เราเอารูปภาพของเราเนี่ย ไป ลบพื้นหลังที่ Remove Background จะทำให้ ความละเอียดของภาพต่ำลงจริงหรือไม่นะคะ และวิธีการทำให้ รูปภาพเนี่ยมันมีความละเอียดกลับมาเท่าเดิมจะทำอย่างไรนะโดยที่เราไม่ต้องเสียเงินนะคะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนกันเลย ก่อนอื่นเลยนะคะ ก็ให้เข้าที่ Google เนาะ หารูปภาพที่เราต้องการนะคะ พอเราได้รูปภาพที่เราต้องการแล้ว ให้ดูตรงมุมด้านล่างนะคะ ตรงนี้นะคะ มันจะมีความละเอียดบอกอยู่ว่าภาพ อันนี้มีความละเอียดเท่าไหร่ นะคะ อย่างภาพที่เห็นตรงนี้นะคะ ความละเอียดจะอยู่ที่ 1,500 คูณ 1,500 นะคะ เราก็ทำการ Open รูปภาพนะคะ ให้มัน มาที่แท็บใหม่ จากนั้นนะคะ คลิกขวาแล้วเซฟรูปภาพนะคะ ให้เราสร้างโฟลเดอร์สักหนึ่งโฟลเดอร์นะคะ เป็นโฟลเดอร์อะไรก็ได้นะคะ จากนั้นเซฟรูปภาพนี้เข้าไปนะคะ เมื่อเราเซฟรูปภาพเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เปิดโปรแกรม Remove Background ขึ้นมานะคะ จากนั้นอัปโหลดรูปภาพ นะคะ เมื่อกี้เราเอาเข้าไปใน New Folder นะคะ เราก็ดาวน์โหลดรูปภาพ ออกมา เมื่อเราดาวน์โหลดรูปภาพออกมาแล้วนะคะ จะเห็นว่าภาพพื้นหลังตรงนี้จะไม่มีเลยนะคะ และลองมองทางด้าน ขวามือนะคะ ตรงช่องดาวน์โหลดเห็นไหมคะ ด้านล่าง เขาจะมีบอกว่าภาพอันนี้เนี่ย ถ้าเรากดดาวน์โหลดไปแล้วนะคะ ความละเอียดของภาพหรือขนาดของภาพเนี่ย มันจะอยู่ที่ 500 นะคะ 500 คูณ 500 นะคะ ตรงนี้ถ้าเราต้องการที่จะให้ตัวพิกเซลของตัวรูปภาพเนี่ย กลับมาที่ 1,500 คูณ 1,500 เนี่ย ถ้าเรากดตรงนี้ปุ๊บ มันจะทำให้เราเสียเงินทันทีนะคะ ตรงนี้ก็คือเหมือนเราไปซื้อแพ็กเกจของเขาอะค่ะ นะคะ เขาก็จะมีรายละเอียดบอกตามนี้เลยนะคะ ซึ่งตรงนี้เราจะต้องเสียเงินให้กับเขา นะคะ เป็นรายเดือน นะคะ ซึ่งตรงนี้เราไม่จำเป็นที่จะต้อง มากดตรงนี้เพื่อเสียเงินนะคะ เรามีวิธี ที่ง่ายกว่านั้นนะคะ ให้เรากดดาวน์โหลดรูปภาพนะคะ แล้วก็เซฟรูปภาพ เมื่อเราดาวน์โหลดและเซฟรูปภาพเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เราเปิดนะคะโปรแกรม Photoscape ขึ้นมานะคะ ให้เราเปิดโปรแกรม Photoscape ขึ้นมานะคะ จากนั้นกดที่ Edit นะคะ จากนั้นดูทางซ้ายมือนะคะ ซ้ายมือ ให้เลือกที่ Desktop นะคะ แล้วก็เลือก New Folder นะคะ ก็คือโฟลเดอร์ที่เราเซฟรูปภาพนั้นไว้นะคะ จากนั้นนะคะ เราจะเห็นว่ามีรูปภาพของเราเนี่ย อันเนี้ย นะคะ ที่เราไป remove background มาเมื่อสักครู่นี้นะคะ เราก็ กดที่รูปนะคะ จากนั้นลองมาดูมาเช็คตรงนี้ดูนะคะ photo ตรงนี้ เขาจะมีบอกว่าขนาดรูปภาพนี้คือ 500 คูณ 500 ซึ่งเราไม่อยากได้ 500 คูณ 500 เราอยากจะได้เท่าเดิมก็คือ 1,500 คูณ 1,500 นะคะ วิธีการให้มากดที่ Home แล้วกดที่ Resize จากนั้นนะคะ ตรงช่องตรงนี้นะคะ ให้เราใส่ 1,500 นะคะ จะใส่ช่องบนก็ได้หรือช่องล่างก็ได้นะคะ จากนั้นกดโอเค ขนาดตรงนี้ก็จะได้ 1,500 คูณ 1,500 แล้วนะคะ จากนั้นกด Save นะคะ Save แล้วก็กด Save อีกทีหนึ่งนะคะ ทีนี้เราจะไปเช็คนะคะว่ารูปภาพของเรานะคะที่อยู่ใน New Folder เนี่ย จะมีขนาดเท่าไหร่นะคะ เห็นไหมคะ อันนี้ตัวนี้นะคะ PNG นะคะ เมื่อกี้เราแก้ที่รูปภาพ PNG นะคะ PNG ตัวนี้จะอยู่ที่ 1,500 คูณ 1,500 นะคะ ขนาดรูปภาพนี้มันก็กลับมาเท่าเดิมแล้วนะคะ จากเดิมที่มันเป็น 500 คูณ 500 นะคะ ส่วนไอ้รูปภาพ 500 คูณ 500 เนี่ย มันจะเข้าไปอยู่ใน Original ตัวนี้นะคะ ลองเช็คดูก็ได้ เห็นไหมคะ ตรงนี้ก็คือ 500 คูณ 500 นะคะ เป็นยังไงบ้างคะ อันนี้ก็คือจะเป็นวิธีนะคะที่ เรา ทำภาพพื้นหลังนะคะ โดยทำให้ความละเอียดของรูปภาพเนี่ยกลับมาเท่าเดิมนะคะ เพราะฉะนั้นคำตอบนะคะในคำถามของนักเรียนก็คือว่าเวลาที่เราตกแต่งลบรูปภาพนะคะฉากหลังด้วยโปรแกรม Remove Background เนี่ย มันจะทำให้ความละเอียดของภาพหรือพิกเซลขนาดพิกเซลเนี่ยต่ำลงมาใช่ไหม อันนี้ตอบว่าใช่ค่ะ ขนาดภาพจะลดลงมาจะเหลือแค่ 500 คูณ 500 พิกเซล นะคะ ทีนี้ คำถามที่2ก็คือถ้าต้องการที่จะให้ภาพเนี่ยมันเกิดความคมชัด หรือว่ามันมีขนาดพิกเซลที่มันเท่าเดิมเนี่ย จะต้องเสียเงินใช่หรือไม่ อันนี้ไม่จำเป็นต้องเสียเงิน ถามว่าเราอยากจะเสียเงินได้ไหม เสียได้ แต่อันนี้มันไม่ใช่ประเด็นสำคัญ เราสามารถที่จะทำให้รูปภาพเนี่ยกลับมามีขนาดพิกเซลที่เท่าเดิมได้นะคะ โดยวิธีการก็คือนำรูปภาพที่ดาวน์โหลดนะคะลงมาแล้ว แล้วก็เอามาแก้ไขใน Photoscape เพื่อที่จะให้ขนาดพิกเซลของรูปภาพเนี่ยมันกลับมาเท่าเดิมได้นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นคำตอบที่2ก็คือไม่จำเป็นจะต้องไปเสียเงิน นะคะ เป็นยังไงบ้างคะ วันนี้ก็ได้รู้นะคะวิธีการ remove background นะคะ แล้วก็ได้ความรู้ว่าความละเอียดที่เราดาวน์โหลดรูปภาพมาเนี่ย มันมีขนาดเท่าไหร่นะคะ แล้วเราสามารถเพิ่มขนาดรูปภาพได้ยังไงนั่นเองนะคะ